อุ้ย เฮ้ย ซามูไรว่ะ ปัน ซามูไรว่ะ โอเคทุกคน สวัสดีครับ เอ้ยวันเนี้ยมันเป็นวันเดียวที่ผมอัดกับ Undead Coming นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเกมไหนจะมาก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าจะลงเกมไหนก่อน เพราะฉะนั้น ดูเหมือนว่าเกมนี้มันดูน่าสนุกดี มันมีโหมดใหม่มา ซึ่งเราก็เข้ามาเล่นเลยเนาะ คำเตือน กรุณาลดเสียงหูฟังของคุณให้เบาที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ <laughs> ไม่
เฮ้ยลืมแขกรับเชิญไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไร เขาคงรู้กันหมดแล้วแหละ
ทำไมยังไม่เข้าว้า
โอ้ยปิดเสียงเกนชินก่อนแป๊บนึง เข้าอย่างฟัน
ยัง
เฮ้ย บลาบลาบลา อุ้ย เฮ้ย ซามูไรว่ะ ปัน ซามูไรว่ะ นั่นเราเอง ฮัลโหล สวยภาพสวย แล้วทำไมเราหัวขาดอ่ะเอ้า
สวัสดีใครที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนนะครับอยู่กับผมปันซ่าซ่าและ justhavesome แขกรับเชิญใหม่นะครับ
เฮ้ย green screen ทันไหมวะ <laughs> ลืมกดอัดรูป
ไปไหนดีอะ
ถ่ายรูปก่อนไหม มีสปินแสดงว่าต้องหนีผีแน่ๆ
อุ้ยลืมไปว่าเอาเจ้ยนั่นไงว่าแล้ว
อะไรอะ ใจสกัมเหรอ
จำสแกร์
ใช่ไหม
ว่าแล้วว่าแล้วเอ้ยมีไอ้นี่ด้วยแอนิเมชันหล่อที่
ว่าแล้ว อะไรอะ
วิทฮิมเออทุกคนไปกับฉันมูดิพรีเซนต์ The Mimic
เอ้า <laughs> ยังไม่เข้าเหรอ คิดว่าเขา cutscene แล้วซะอีกวันตกใจหมดเลย เธอยังไม่ได้ดูเหรอ cutscene เมื่อกี้อ่ะ
ยังเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยเดินดิ เดี๋ยวผีมาตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันคุ้นๆนะเหมือนใน cutscene เลยข้างบนอ่ะ
เอ๊ะ <laughs> เราอาจจะเป็นซามูไรกอบกู้โลกก็ได้นะ แล้วเราก็ตกบันไดไง โอ๊ยตกจัง
เฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยแปลสิแปลสิเขาต้องการอะไรจากฉันอ่ะ
โดนละโดนละ ก็ว่าอะไรกระตุกว่าโหลดผีไง เดี๋ยวโหลดผีอีกโหลดผีแล้วเมื่อกี้
Let's go Let's go ทำไมช้าจัง
เรากระตุก
Object
โอ
ต้องหา
้ หาผีเสื้อ
ต้องหาวิญญาณผีเสื้อเพื่อเปิดประตู
กูตายละ
ถึงแล้วภู
ถึงแล้วถึงอ๋อนี่ไง โอ้ แล้วเธอถือเข้ามาแล้วก็โดน
มันต้อง
jump scare แล้วก็ตายจบ อี พี หนึ่ง <laughs>
<laughs>
เอาไว้เอาไว้ แบบหลอกคนดูไง
ไม่ไม่
แบบถือผีเสื้อเดินเข้ามาฟุบเรียบร้อย
เอ๊ะแล้วคือแบบ
jump scare ตาย
เราต้องไปปลดผนึกให้นารูโตะเรารู้ มันคือหน้าที่
โอ้
เออ
ทำไมโคมไฟไม่ช่วยอะไรเลยวะ
ทำไมมันเหมือนเขาวงกตเลย
น่าใช่นะ The Chamber of และก็กระตุกมากด้วย
มันให้หา วิญญาณที่หายไป
The Wish the World Gem of Fresh
เขาลักพาตัวเขา
โอเค มันคือเขาวงกต
ใช่แต่ไม่เป็นไรเราเห็นข้างหน้าแล้วเอ้ยเดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อน
มันจะวิ่งเร็วกว่าเราก็ได้นะ
โอ้ไม่น่าเปิดเสียงเกมเลย
กูก็เปิดอยู่พร้อมละ
โอ้ โอ้ รีเวิร์ส
เราต้องหา
เรด
สิงสี่ละสี่สิง
อีกแล้วเหรอ
เรก
ทำไม the Mimic นี่ขยันสร้างเขาวงกตจริงๆเลย
เจโรส อันนี้คือควบคุมพลังการควบคุม rebirth เหรอ <laughs> rebirth ก็มี
เอ๊ะเดี๋ยว
โกรธ
นั่นไงผี
และอิจฉาไหนไหนไหน
เห็นผีแล้วภู ผีไม่ได้มีตัวเดียวนะภู
ฮะ โอ้ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ลองลองตายดิตายดิ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยมันเก็บได้ปานมันเก็บได้กด E กด E ไว้กด E ไว้
เก็บอะไรอะ
มันสามารถเก็บของในนั้นได้เว้ย เมื่อกี้มันเขียนอยู่มันเขียนว่า
ในไหนอะ
take เว้ย E อ่ะ เฮ้ยเราเจอผีด้วย
เก็บของตรงไหนอะ
กดมันจะมีผีตัวนั้นแหละผีตัวนั้นอ่ะ เราเห็นอยู่มันให้กด E เว้ย นั่นน่ะตัวนั้นแหละมันสามารถเก็บได้เว้ย เดี๋ยวรอด้วยดิปัน ตากล้องนำด้วย มันก็ตากล้องทั้งสองคนเปล่าวะ เราด้วยเราด้วย
เดี๋ยวเจอผีสองคน
เพิ่งไปด
เจอผีสองิตัวมาดักหน้าดักหลังเลยภู
รอด้วยพันเราสปีดหมดแล้วเนี่ย
ทำไมผีเอ้ยแต่ผีมันดีกว่า ภาคที่แล้วนะคือมันวิ่งช้า
เออ ผีมันดีกว่าเว้ย มันตุกๆอย่างนี้มันต้องการอะไร อ๋อต้องใช้
เอ้ย
เราต้องอาจจะต้องเก็บมาทั้งสี่ตัวก็ได้นะมันอาจจะมีแค่สี่ตัวไง แล้วเราก็ต้องหยิบมาสี่ตัว
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เตรียมตัว
เก็บมาละ
ได้จิวเวลรี่เหมือนเดิม
โอ้
ไม่เลี้ยวมาก็ดีอ้าวเราอยู่ที่ประตูเดิม โอ๊ยตกใจไอเนี่ย
ตก
มือเนี่ย
เหมือนว่าตกใจ เอ้ยผีโอ้มันมันทิ้งเราอะ ไม่ไม่ง้อเราด้วย มันอาจจะมีมืออันนึงที่มันถือรูปปั้นสิงโตก็ได้นะ ทำไมเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะแบบ เหมือนได้ยินไหมแบบฮอ
เอ้ยนั่นไงเดินผ่านไปทางซ้ายแล้วภู
มันฮอฮอฮออยู่อะได้ยินไหม
ใช่ไง เราเห็นแล้วมันเดินผ่านไปทางซ้ายเมื่อกี้
โอ้โหเออมันหืย มาเลยเราเห็นเธอเดินค้างอยู่
นี่ไงเจอแล้ว
ใส่มีมได้เยอะเลย
เอ้ย rebirth เจอ rebirth แล้ว
เอ้ยเก็บได้แล้วไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เป็นไงข้อสันนิษฐานเราถูก
เฮ้ยผี
ไปภู
ไม่เป็นไรปัน เราได้มาแล้ว
ไหนอะ
เราจะไปอันนั้นก่อนใช้คัมภีร์ก่อน คัมภีร์อะไรนะคัมภีร์ rebirth ใช่จำได้ นี่
นี้มันเดินหนีเราตลอดเลย
ผีอาจจะโกรธโกรธเราแบบโกรธชิบหายก็ได้นะ แล้วก็พอเสร็จเราก็มีบอสไง
มาเลี้ยวไปทางขวาเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ขวาไรส์
มานี่มา control เจอ control แล้ว
ได้แล้วไปไปไป เฮ้ยเดินแบบ moonwalk ไง
เอ้ยดีขึ้นนะ
เฮ้ยทำไมมันตามถึงนี่เลยอ่ะ
โอ้ยเดท
<laughs> ปันเธอได้ยินเสียงเหมือนเราไหม
ได้ยินได้ยิน
แบบโฮฮ่าวอปุ่มตุ้มตุ้มตุ้มปั๊มปั๊ม
เต็มเลย
โฮฮ่าโฮตุ้มปังตุ้มปังฮาโลโฮฮ่าอะไรนั่นน่ะ
เอ้ยเจอ control อีกแล้ว
ใช่เหรออย่าเลย โอเคได้ชื่อคลิปละปันโฮฮาฮูโฮตุ้มตำตุ้มตำ
เหลืออันเดียว เหลือเลด
โฮ
หาเลดให้เจอ
สุดยอดเลย คิดได้ยังไงว่าภู เฮ้ยได้ละ <laughs> สวยเลย
เลดเหรอ กูเจอแล้วเหรอ่ะ
ไม่ใช่ได้ภาพละ <laughs> ได้ภาพหน้าปกละ <laughs> เอ้ยสวยเลยเว้ยสวยแบบสวยมากเลยเว้ย
โอ้
นี่นี่ปันมานี่มานี่หันหันหลังมาหันหลังมาเราเจอเธอละนี่มานี่นี่นี่ตรงนี้เลยสวยมากเลยนี่นี่นี่
เออ โอ้ย
นี่ <laughs> สวยมากเลย หยุดปัญญาอ่อนแล้วเลือนไปดีกว่าไป
ด้วย
ขอให้เป็นเรก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตัวนึง
จิวเวลรี่
มันหอนอีกครับปันเฮ้ยเรกปันเรกเรกได้แล้ว ได้เรกแล้วปันได้เรกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ stamina หมดไหม
ไม่หมดไม่หมดเหลือครึ่งหลอดเหลือครึ่งหลอดยังได้อยู่ ยังอยู่ดียังอยู่ดี
เลขเลข
เดี๋ยวเราจะวิ่งชนต้นไม้มันจะได้ติดต้นไม้แล้วมันก็กลับไป
เอ้ยเดี๋ยวรอให้
ไปละ
นั่นแหละสวย
เรียบร้อยปันมาเร็ว อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมมาเร็วปันหนึ่งสองสามฮึบ ไปประตู แล้วมันก็ปิดแล้วก็ขังเราไว้ที่นี่แล้วก็จบแล้วก็ ดีเอ็น
รู้ว่ามาผิดทาง
นี่ไง โอ้โหปัน <laughs> โอเคโดนพร้อมจำสแกร์ละ
ลูกตา หรือว่าต้องเข้าไป อ๋อ loading พีสเวท
อ๋อ loading loading
โอ้เดินออกไปให้ผีฆ่าก่อนตายดีกว่า
เรียบร้อยแล้วมันก็ยิงยิงตาเราอยู่เว้ยมันยิงตาเราเว้ย
โดนสะกดจิตเมดูซ่า
หามุมแป๊บ เฮ้ยมีภาคมีเชฟสองเยอะ อัดเฮ้ยอะไรเนี่ย
ยังไม่จบอีก โอ้ยทำไมต้องเป็นบ้านอีกแล
ทำไมต้องเป็นบ้านแบ้บนี้อ่ะ
ว โอ้ my god
โอ้เปิดประตูได้ด้วย
เข้าไป
ยอมแพ้
ไม่กล้าเลย แค่ประตูธรรมดายังไม่ไหวแล้ว
ปันเข้าไปทวัน เอ้า เกมหายด้วย
แป๊บนึงนะ
ปันเธอมองเห็นอะไรเมื่อกี้
โอ้
โอ้
อ๋อนี่นะครับ โอ้
โอ้โห
แบบเดินไปเดินมาแล้วโดน jump scare นี่ออกเกมเลยนะ
ไม่เอา
โอ้อันนี้นานกว่าปกติด้วย
อันนี้มาแน่ เชื่อไหม
เข้าไป
อ้าว
อีกโอ้
เราต้องกลับไปปันโดน
ก็
jump scare แน่เชื่อกู
ไปก่อนเลยผู้นำทาง
โอ
อันนี้ด้วยเหรอ
้
ให้หาอะไรอ่ะ
ปันนี่ไงปะเจอประตูแล้วปัน <laughs>
โอ้ไม่นะ
โอ้ตาก่อนหนึ่งสองสาม เอาก็ได้ดีวะ มึงเชื่อไหม กลับไป jump scare ตาย จบเกม
รีบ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  โอ้
โอ้ ตาย
รู้แล้วเราจะเชื่อคำสั่ง เราจะเชื่อเขา
เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย อย่าปิดตูต่อหน้าดิ
สวัสดีครับ
กลัวนะเว้ย
ซาลาเปา
เปิดประตูยาด้วย
ไปไปไป
เปิดประตูโคตรนานเลยปัน
ที่แบบอาจจะเออ
โอ้
ที่อื่นดีกว่าไม่มีประตูตรงนี้
ผีโหลดช้าเกินไปไม่ได้แดม หลังคุณ
เมื่อกี้เราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน เนี่ย ซารุนิคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
behind you เอ้ยไม่ใช่ซาโรนิ
ไซโยนาระ หันหลังดิปัน ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ตรงนี้แหละ อ้าว
เสร็จแล้วไงต่อ teleport
อ่ะ teleport เหรอ
อีกแล้ว ใช่
โอ้ teleport เอ๊ะ เดี๋ยว
แล้วเราก็เจอทางแปลกๆด้วย
ที่นี้ที่ไหน
มองเราไม่เห็นหรอก
เอ้ย นี่ไง
ที่
Hide in the bush bush พุ่มไม้ เมื่อคุณได้ยินเสียง ต้อง แอบในพุ่มหญ้าเมื่อคุณได้ยินเสียง
พุ่มหญ้านี่อันไหนอะ
พุ่มหญ้านี่อันไหนล่ะ
มันไม่มีพุ่มหญ้าเลยนะ มันมีแต่แบบหญ้าที่อยู่บนพื้นน่ะ
อาจจะเป็น อ๋อ
นี่หรือเปล่าพุ่มหญ้า
เออ นั่นไงพุ่มหญ้า โอเค แอบตรงนี้แหละ จบ part หนึ่ง <laughs> เอ้ย จบ part สอง
ฟรีโมเดลไปหาของก่อน
จบ part เอ้ย ปัน กุญแจ
ไหนอะ
ไม่หมายถึงมันต้องใช้กุญแจแน่ๆ
ใช่ไง
ได้ยินอะไรไหมปัน แอบก่อน
ได้ยินละ แอบก่อน
มัน
ไป
ฮอแต่มันไม่ได้ยินเสียงรอยเท้านะ
ฮอนฟูไม่ฮอนฟู
คือว่ามันจะวิ่งเร็วไหมแบบวิ่งแบบฟีดแล้วก็บึ้ม
ถ้าให้หลบก็น่าจะวิ่งเร็วมากๆถ้าเกิดว่ามีพุ่มหญ้าให้หลบอ่ะ
แล้วก็โอวันวอมูชินเดอยู่ไง โอ้ตรงนี้โดนแน่
ไอ้เนี่ยแหละ
เจสกัมบึ้ม พุ่มยา ดีมาก ตัดจบคลิปสาม <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจบไวจัง
เรายังไม่เจอผีเลยนะ
อ๋อ สี่สิบนาทีแล้วของเรา
เราสี่สิบสี่
น่าจะเหลือสักกี่สิบอ่ะ
ไม่ตัดเหลือสิบนาที <laughs> เพราะแบ่งเป็นคลิปแบ่งเป็นคลิปสองคลิปไง
เดี๋ยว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 พุ่มหญ้าเต็มเลยฟูตรงนี้
ตรงนี้แหละเป็นทางแคมป์ผี
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ ไหนอะ
ผีมาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น เนี่ยรอยเท้าด้วย ไม่เห็นได้ยินเสียงเท้าเลย พุ่มเต็มเลยว่ะปัน
มา มาอีกแล้ว
โอ้
เห็นเหมือนเราใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนอยู่นี่เห็นสิ ไส้เดือน เราตายก็
อันนี้มันทาง เข้าแล้ว
ฮัลโหล
เข้าพุ่มหญ้า
ได้ยินเหมือนเราเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเดินกลับไปก่อน
ไอตัวนั้นหรือเปล่าที่ตัวสูงสูงอ่ะ
เชี่ยก็ได้วะ เดี๋ยววิ่งหาพุ่มก่อน
เฮ้ยเจอบ้านแล้ว มาอีกแล้ว
มาเหรอ
กลับด่วน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยถือโคมไฟไม่เป็นไรเพิ่งรู้
บ้านน่าจะเป็น safe zone
ไม่เชื่อ
เราว่า
ไม่เชื่อตัวมันเท่านั้นเธอคิดว่ามันจะเป็น safe zone ได้อีกเหรอ Offer to blade ต้องหาดาบโอ้ ต้องหาดาบปัน
อีกแล้ว ไม่ชอบเลยไอ้ที่หาของอะไรแบบเนี้ย
อาจจะเป็นดาบเป็นกุญแจสีส้มก็ได้นะ มาแอบตรงนี้พุ่มหญ้าสิมาเร็ว เสียง
ยังยัง
มันมันมันไอมันไอ ต้องใช้สเต็ปซิล
มาอีกแล้วอ่ะ ไหนไอ้ตัวสูงๆที่เราเจอตอนต้นคลิป
ต้นคลิปนี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้นคลิป
อาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้นะไอตัวนั้นไงไอตัวสี่ตัวนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ ได้ยินอะไรไหมปัน เฮ้ย
ข้างหน้ามีพุ่มหญ้า
ไหนไหนไหน
อ้าวไม่มีจบแล้ว
หาย
ตรงนี้ต้องรีบ รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
วิ่งแล้วก็เจอกับผีจ่าเลยไง
วิ่งแบบพี่ตูน
เดี๋ยวนี่มันทางเดิมป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหม เราหลงทางมากเลย นี่ไงทางเดิมฟัน เอาเลยทางเดิมกลับบ้านไปเลย ไปเลยเหรอ ไป
เร็วเอาพุ่มหญ้าด่วน
ไม่มีเสียง เอ้ยมาละ
ทำไมโดนนะ
<laughs> พุ่มหญ้าหลอกเด็กไอ้
โอ้โอ้จบคลิปเถอะบู
เอ้ยไม่จบไม่จบเราต้องผ่านเว้ย
จบแล้วจบแล้วไปจบแล้วจบแล้วครับ
เอ้ยขอร้อง
ก็ ก็กราบขอบคุณที่รับชมครับ
อย่า อย่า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 ขอร้อง
ผมไม่ไหวจริงๆไปกินข้าว
อย่า ต้องพันซับถึงจะสร้างกำไรได้เว้ย
ไปกินข้าวก่อน <laughs>
งั้น
กินข้าวก่อนละ
โอเคงั้นอย่าออกเกม ไอ้บ้าน โอเคครับเพื่อนผมมันปอแท้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นทุกคน ถ้าใครอยากให้อัดคลิปต่อนะขอให้ถึงหนึ่งพันไลค์เนาะโอเคไหมถึงจะ ถึงจะมาต่อนะเนาะ โอเค
เอ้ยอะไรล่ะ
ไม่เป็นวันนี้ไปละบาย